สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอก peksa001 เนาะ วันนี้ผมจะมาเล่น Forsaken ep 8 กัน ซึ่งเมื่อกี้ผมก็เล่นมาแล้วนะเมื่อกี้อัดคลิปไม่ได้เพราะมันบักบัก คุณที่โคตรกาก ได้นะทุกคนคุณสามารถคอมเมนต์มาแล้วผมจะตอบแค่คุณเอง สามารถคอมเมนต์มาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วผมจะทำคลิป คอมเมนต์ให้คุณ Hey you what? ยับยับลืมพูดไป ให้มาเถอะ เล่นต่อไป easy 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 จริงเปล่าพี่กะ อ๋อผมเล่นมาสิบเก้านาทีแล้ว คนชายผมเป็นคนชายผมไม่ใช่คนทำเมน เอ่อตัวกากแล้ว ผมต้องช่วยฟาร์มซิลกี้แล้วเนี่ยเกมผมได้ตันมาแล้ว ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะถ้าผมถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมหรือเชลจี้หรือฟูไทม์หรือเช่นตัวอะไรก็ได้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ คอมเมนต์มาเลยถ้าคุณอยากให้ผมอัปโหลดคลิป บ่อยๆจะได้มียอดวิวเพราะว่าช่องโคตรน้อย ผมเจอครูขีด อ้าว โอ้มันโทรศัพท์มาแล้วมันโทรศัพท์มาแล้วทุกคนหนีเร็ว เดี๋ยว ขอลดเสียงเกมก่อน โอเคทุกคนจะได้ฟังเสียงผมออกแล้ว ผมทำเพื่อทุกคนนะรู้ไหม วิ่งครับรอแล้วครับ เห็นเห็น โน่ดิสติ เมื่อผมเจอครูขีด เก็ต โหได้แต่ ว้าย โอ้ย Yeah work no work yes work no work คุณคิด skin pumpkin หาง่าย และคุณสามารถเก็บ rare candy ได้ และตอนนี้อัปเดตใหม่มีตัวโคตรโกงเข้ามา นั่นก็คือข้างเครื่อง บอกแล้วไง งั้นเราเจอติก็ได้เราเจอติก็ได้เราเจอ ได้ เราช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อะไรโทรมาไหนไม่มีไม่เกี่ยวกับฉันหรอก
ไหนวะเนี่ยไปเล่นเกมไปเลย
ไม่เกี่ยว
เล่น Why How How Very how Why
จะอยู่
Why do you Why Wow Well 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 อืม
เข้ามาได้ไม่ใช่ เข้ามาได้ไม่
เอ้ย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 ติดติดติดเอ้ยเพื่อนซอยมา Why
เข้า
ผมต้องไปช่วยเพื่อนด่วน โบ โบโบเมื่อกี้ผมบอกผ่านผ่านพลาดเลยเนี่ย เพื่อนเข้ามานะโชกุน เต็มโชว์ หัวเราะใส่เพื่อนแป๊บเป็นการทักทาย เขาโหดกว่าผมอีกนะเขาเชื่อผมไหม เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้เขาดูแป๊บ นี่เลยเนี่ยโชว์ นี่ไงโชว์ วัน เอ็ก เกต คนต่อไปได้เป็น ไม่มาเฟียก็คูคี อย่างนี้ผมต้องใช้สเต็ปหลอก ผมได้ยินนานกว่าจะได้ไปคิวเนอร์ ครูคิดเหรอ บูดูส บูดา ไม่เหมือนว่าเขาจะใช้ท่าเต้นพิเศษนะครับ ว้าย ว้ายว้าย
เวลาฆ่าเชื้อ
เออ บูดาด บูดาด เออ โปะ what what how how very how stop บูดาด stop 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 บูดาดเป็นบ้า โอ้เรา เอล เอล
ไม่ปวดไหล่
ขอตัวใหญ่ โชยุหมดอายุไปเดือนแปดแล้ว ใช่
ปวดเลย
ใช่ขวดใหญ่
ไม่หมดอายุ
อ่าทุกคนผมแพ้เดี๋ยวตัดต่อแป๊บ โอเคนะทุกคนผมกลับมาแล้ว หลังจากการต่อแบบสต็อปที่ โดนมือ
Get back here. You're mine! I love the empty. I hear the Curtis I pig soldier. Playing hard to get.
Steady pace, man. Stay still. You're not running. Seriously?
มา ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไม่มีอารมณ์จะเล่นนะเราอัดคลิปต่อด้วยโชว์เป็นไรฮะหันหน้ามาหันกลับไปเลย ไปละแค่นี้นะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคนะ นะขอร้อง และคอมเมนต์ให้ผมด้วย โอเคนะผมสามารถอ่านคอมเมนต์คุณได้ คุณสามารถ พิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมแล้วผมจะทำคลิปเกี่ยวกับคอมเมนต์นะ บายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไปละ